เห็ดอะไรชุบแป้งทอดแล้วอร่อย เห็ดนางฟ้า เห็ดหอม เห็ดออรินจิ เห็ดโบโตเบโล เห็ดหูหนู มาแล้วเห็ดชุบแป้งทอด เดี๋ยวเรามาลองชิมว่าเห็ดอะไรชุบแป้งทอดแล้วอร่อยนี่เห็ดนางฟ้า อืมเห็ดนางฟ้าเราจะคุ้นเคยเพราะว่ามีหลายคนเอาไปชุบแป้งทอดขายอยู่นะเห็ดนางฟ้าเป็นรสชาติที่คุ้นเคยมากลองจิ้มกับซอสดู อืมยิ่งอร่อยเห็ดนางฟ้าผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะครับต่อไป เห็ดหอม อืมตัวเห็ดหอมอ่ะมันจืดอันนี้เป็นเห็ดหอมสดนะเนื้อเห็ดหอมเนี่ยมันจะหนึบๆใครที่ชอบเนื้อเยอะๆหนึบๆนะคิดว่าน่าจะถูกใจเห็ดหอมไหนลองชิมแบบที่จิ้มซอสดู อืมรสชาติดีขึ้นเนื้อเยอะกินแล้วหนึบอร่อยดีผมว่ารสชาติของเห็ดนางฟ้าเนี่ยอร่อยกว่าเห็ดหอมก็อร่อยผมให้แปดเต็มสิบนะครับต่อไปนี่เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูเนี่ยเวลาทอดแล้วมันพอง อืม อืมเห็ดหูหนูก็เป็นอีกเห็ดหนึ่งที่ไม่มีรสชาติเลยกรอบจากแป้งนะแล้วก็มีกรอบเพราะดอกเห็ดด้วย อืมใครที่ชอบแบบว่าเห็ดที่มันมีความกรอบแบบเยลลี่เห็ดหูหนูเนี่ยได้เลยอร่อยคนละแบบอันนี้ก็ให้แปดเต็มสิบเหมือนกันนี่ต่อไปเห็ดออรินจิ อืมอืมเนื้อเขาจะเยอะมากกันแล้วกรึบๆใครที่เคยกินเห็ดออรินจิจะรู้ว่าเห็ดออรินจิมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้นะแต่ว่าพูดถึงเนี่ยเห็ดหอมอร่อยกว่าสำหรับเห็ดหอมสดนะเนื้อเขาจะแบบหนึบอร่อยกว่าหอมกว่าเห็ดออรินจิเนี่ยผมให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนี่ต่อไปอันนี้อยากลองมากๆเห็ดโปโตเบโลเดี๋ยวลองชิมนะเห็ดในนี้เป็นเห็ดที่แบบว่าน้ำเยอะมากเลย อืม อืม ตัวเห็ดโปโตเบโลอ่ะเขามีน้ำเยอะมีกลิ่นหอมเฉพาะของเขาใครที่แบบว่าชอบเนื้อนุ่มๆนะเห็ดโปโตเบโลเนี่ยที่หนึ่งเลยเพราะเนื้อนุ่มมากแล้วก็ฉ่ำมากแล้วมันจืดๆนะแต่มีกลิ่นไหนลองชิมแบบมีซอสดิ อืมอันนี้ผมให้เก้าเต็มสิบเท่ากับเห็ดนางฟ้าเลยแต่ว่าจะหาซื้อยากหน่อยนะแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงวันนี้ทดลองให้ดูแล้วเห็ดแต่ละชนิดชุบแป้งทอดแล้วรสชาติเป็นยังไงอันนี้ก็ลองไปต่อยอดทำเมนูที่ร้านได้ใครอยากรู้ว่าเห็ดตัวไหนรสชาติเป็นยังไงไปลองกันดูนะครับ